ถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวอ้ายออกมาเอา
Tack.
Hej då. สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆ คนจ้า เช้าวันนี้เจ้ยมานั่งอยู่หลังบ้านจ้า เมื่อคืนฝนตก ได้น้ำได้ฝนไปจ้าพี่น้องจ้า เจ้ยมานั่งหลังบ้านก็คือจะมาทำความสะอาดบลูเบอร์รี่จ้า ตัวนี้ก็คือเจ้ยทำความสะอาดไปแล้วจ้า เหลืออีกประมาณในถังนี่ประมาณ 9 ลิตรจ้า ที่ยังบ่ได้ทำความสะอาด เจ้ยก็เลยจะว่า เช้าๆ 8-9 โมง นั่งจิบกาแฟไป ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ไป แล้วก็ก่อนที่จะเข้างานกะบ่ายเนาะจ้ะ ที่ทำงานของเจ้ยก็อยู่ เดินออกไปบ่ถึง 2 นาทีจ้ะ เป็นบ้านพักคนชราเนาะจ้ะ ในสวีเดน เจ้ยก็หายไปพักหนึ่งเลยจ้ะ เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการอัปโหลดคลิป การตัดต่อคลิปเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เฮ็ดได้แล้วจ้ะ กลับมากู้สภาพ แล้วก็สามารถอัปโหลดคลิปต่างๆ ลงใน YouTube ได้แล้วจ้ะ ก็เลยเริ่มเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไป ก่อนหน้านี้ก็มีแบบแวบๆ ไปใน TikTok จ้ะ <laughs> ไปเล่น TikTok อยู่พักหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆ เนาะจ้ะ บ่ต้องไปวุ่นวายกับการตัดต่อ เจ้ยก็มีเป็นข่าวดีเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงหนึ่งที่ทุกคนที่ตามเจ้ยก็สิฮู้ว่า เจ้ยช่วงหนึ่งก็เรียนเนาะจ้ะ เรียนไปแล้วก็เฮ็ดงานไปนำเนาะจ้ะ เป็นเอ็กซ์ตร้า ตอนนี้เจ้ยก็เรียนจบไปแล้วเนาะจ้ะ เรียนจบไปได้พักหนึ่งแล้วก็ เจ้ยก็สมัครงานอยู่ตรงเก่านี่แหละจ้ะ แล้วก็เหมือนเฮาเอาอาวุธไปยื่นเนาะจ้ะ แล้วก็สมัครขอเป็นพนักงานประจำเนาะจ้ะ เผอิญช่วงนั้นพนักงานประจำเพิ่นก็ว่างสามตำแหน่งจ้ะ เจ้ยกลับมาจากเมืองไทยปีที่แล้ว เจ้ยก็มาขอสมัครเป็นพนักงานประจำ เจ้ยก็ได้รับบรรจุเป็นพนักงานประจำเรียบร้อยแล้วจ้ะ มันก็ได้เฮ็ดงาน 100 เปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะ ก็สิมีเวลาว่างส่วนหนึ่งเนาะจ้ะ เข้าป่า คันช่วงป่าก็เข้าป่า พาลูกพาเต้าไปเที่ยวไปหาเลาะเนาะจ้ะ ช่วงปิดเทอม พอตรงนี้มันเริ่มอยู่โตลงโตแล้วก็เฮ็ดงานใช้ชีวิตตามปกตินะคะ เหมือนคนไทยไกลบ้านทั่วไปเนาะจ้ะ แล้วก็สิ่งที่เจ้ยเฮ็ดประจำคือ เก็บของป่าจ้ะ แล้วเพิ่นเจ้ยก็ได้ยิน เจ้ยก็ได้เบิ่งหลายๆ คลิปนะคะ หลายๆ ช่องที่เพิ่นเฮ็ดมา เพิ่นก็คุยเรื่อง สิว่าอิหยังล่ะ เรื่องปริมาณผลไม้ป่า เห็ดป่าที่นำออกจากป่า เก็บน้อยเก็บหลาย สิได้เสียภาษีนู่นนี่นั่นบ่ มันก็เป็นกฎหมายแล้วแต่กฎหมายประเทศนั้นๆ เนาะ สวีเดนนะจ๊ะ สวีเดนก็จะเป็นอนุญาตให้เข้าไปเก็บได้นะคะ ในป่า บ่มีเจ้าของ ป่าเพิ่นมีเจ้าของ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ได้ห้ามให้เฮาเข้าไปเก็บนะจ๊ะ ของป่า ผลไม้ป่า เห็ดป่าเนาะจ๊ะ แต่ก็สิมีส่วนหนึ่งเนาะจ๊ะ ที่เพิ่นจะมีไม้กั้นทางเข้าป่าไว้ อันนั้นก็คือเฮาบ่เข้าไปเก็บเนาะจ๊ะ เหตุผลก็คือกั้นไว้เลย ปีนี้บ่ให้เฮาเข้าไป เฮาก็ไปหาเบิ่งป่าใหม่จ้ะ ป่าที่เพิ่นบ่มีไม้กั้นทางเข้าไปในป่าเนาะจ้ะ เฮาก็เข้าไปเก็บได้จ้ะ แล้วก็เฮาก็ต้องรักษาความสะอาด บ่ทิ้ง บ่เฮ็ดรก บ่เฮ็ดสกปรกในป่าของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิสามารถเข้าไปหาอยู่หากินได้อีกปีต่อๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วตอนนี้เจ้ยก็สิร่อนทำความสะอาด มีเวลาอีกประมาณ 4 ชั่วโมงก่อนเข้างานจ้ะ เจ้ยก็เลยสิร่อน เพราะว่าอ้ายฝรั่ง อ้ายบุตร ลาวไปได้ออเดอร์มาจากที่ทำงานเนาะจ้ะ กะหมู่ๆ กัน เพิ่นก็สั่งผู้ละถังสองถังจ้ะ วันนี้ก็สิเอาไปให้เพิ่นถังหนึ่งจ้ะ ถังนี้ก็สิบรรจุได้ 10 ลิตร ตอนนี้เจ้ยเฮ็ดไปได้แล้วประมาณ 6-7 ลิตรเนาะจ้ะ ยังขาดอีกประมาณ 3 ลิตร เพื่อสิให้มันได้เต็มถัง เจ้ยก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วก็สิมาเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะว่า กฎหมายแต่ละประเทศบ่คือกันเนาะจ้ะ บางประเทศก็จำกัดปริมาณเนาะจ้ะ บ่ให้ออกจากป่าหลาย แต่ว่าสวีเดนเนี่ยคือ เก็บมาเลยจ้ะ หอบมาเลย เจ้ามีแฮงเก็บ มีแฮงหอบ เก็บออกมาได้ ในส่วนที่พี่ๆ น้องๆ ที่เพิ่นเข้ามาในวีซ่าทำงาน มาหาอยู่หากิน อันนั้นก็คือเก็บได้ตามสบายเลยค่ะ แล้วภาษีเพิ่นก็มีการเฮ็ดหยังเอิ้น สัญญากันกับนายจ้างแล้วนะ นายจ้างเพิ่นก็ติดต่อหยังให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเนาะจ้ะ พวกพี่ๆ เพิ่นที่เข้ามาเป็นแรงงานเก็บผลไม้ เก็บของป่าในสวีเดนเนาะจ้ะ ส่วนอย่างเจ้ยเนี่ย เจ้ยเป็นหยังเอิ้น ก็คือเฮาว่างจากงานเนาะจ้ะ จากงานประจำ เฮาก็เข้าป่าเหมือนเวลาว่างเฮาน่ะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้จำกัด ทำความสะอาดง่ายจ้ะ อย่างเจ้ยเนี่ยคือเก็บขายเป็นรายได้เล็กๆ น้อยๆ นะคะ เฮาบ่ได้เป็นจำนวนเงิน เหมือนเปิดเป็นบริษัทจั่งซี้ เฮาก็บ่ได้ต้องเสียภาษีเนาะจ้ะ เป็นเงินหลักพัน หลักร้อย หลักพันจั่งซี้จ้ะ มันก็บ่ได้เสียภาษี แต่ว่าคันเฮ็ดเป็นกิจจลักษณะหลักหลายหมื่น มันจะมีกฎหมายกำหนดคือกันล่ะจ้ะว่า รายได้คุณจะต้องเสียภาษี แต่ว่าในการที่จะกำหนดปริมาณ ห้ามนำเอาของออกจากป่าเกินจำนวนนั้นจำนวนนี้ มันก็บ่มีกำหนดนะจ๊ะ ก็เก็บได้ตามที่กำลังแฮงเฮาที่จะสามารถไปหามาเนาะจ้ะเนาะ บ่คือกันจ้ะ กฎหมายแต่ละประเทศ เอามาเปรียบเทียบใส่กันบ่ได้จ้ะ เสร็จแล้วจ้า ได้แล้วเต็มถังแล้วจ้า ถังนี้ปริมาณ 10 ลิตรจ้า จะมีตัวเลขบอกอยู่นี่เนาะจ้ะ ใส่ละ ก็บ่เห็น นี่ค่ะ ปริมาณ 10 ลิตร สวยงาม เฮาก็สิเอาไปส่งลูกค้าจ้ะ ก่อนเจ้ยจะไปเข้างาน เจ้ยสิขับรถแวะไปส่งลูกค้าค่ะ ที่ทำงานของอ้ายฝรั่งจ้า หมู่ที่ทำงานเพิ่นสั่งมา ความจุ 10 ลิตรนะคะ ก็สิขายได้เป็นเงินบ้านเฮาก็ราวๆ ที่ 32 ประมาณ 1,200 1,300 จ้ะ ถังนี้ตีตัวเลขกลมๆ 1,300 จ้ะ เดี๋ยวเอาบลูเบอร์รี่ไปส่งลูกค้าค่ะ อยู่วอลโว่ที่ทำงานของอ้าย ถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวอ้ายออกมาเอา
Tack.
Hej då.
Ska du ha kaffe eller?
อ๋อ ไม่รู้หรอ
Kom då. Hej då.
Hej då. เอากาแฟไปกินนำจ้ะ กาแฟที่ทำงานของอ้าย กดกาแฟกินกลับบ้านจ้ะพี่น้อง กาแฟฟรีจ้ะ เดี๋ยวกลับบ้านเตรียมตัวไปเข้างานต่อจ้ะพี่น้อง หมดภารกิจตอนเช้า ครึ่งเช้าๆ ของวันนี้จ้ะ บ่ายๆ ก็เข้างาน เลิก 3 ทุ่ม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเจ้ยค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ไปจ้ะ ไปทำงาน เตรียมตัวไปทำงาน บ๊ายบาย